ป๊าด พี่น้องครับ มีอันเบิดเลยครับ ป๊าด ขนลุกเลย ป๊าด พี่น้อง อุ้ย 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 เอาหินออกก่อนครับพี่น้องครับ ยามนำกันครับ บัดนี้นี่ พุ้นน่ะ มีอันเบิดเลยครับพี่น้อง พุ้น อุ้ย ป๊าด ของแท้อีหลีว่ะ นี่คือผลงานการดักกุ้งจากตะกร้าสี่เหลี่ยมฐานใหญ่ครับพี่น้องครับ ป๊าด หมานกะด้อกะเดี้ยพี่น้องครับผม พวกเนี้ย โอ้ย เต้นออกมาเลยตัวหนึ่ง เอ้า เดี๋ยวเทเลยเบิ่งพี่น้องครับผม สวัสดีครับ ผมพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พบพ้อกับตั๊กกี้ เซียนกุ้งครับ คลิปนี้สิพาพี่น้องไปใส่ตุ้มนะครับ <laughs> ตุ้มตะกร้าครับพี่น้อง เฮ็ดเองครับ นี่ครับ นี่ 25 บาทนะครับ ซื้อมาเฮ็ดนะครับผม บ่รู้ว่าจักสิได้บ่ได้นะครับ เดี๋ยวลองไปใส่เบิ่งครับ กับฝาซีมื้อนี้ เดี๋ยวเฮามาใส่เหยื่อหัวอาหารก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นหัวอาหารปลาดุกครับ
เออ อันนี้เป็นตาเข้าดี
เป็นตาเข้าอยู่แม่ เพราะว่ามัน
เพราะว่ามันแหมบ
แม่น มันแหมบไปกับพื้นครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ โอ้ย มาครับ ใส่เหยื่อครับ นี่คือถุงหัวอาหารของเฮา ซื้อมาครับ โลละ 30 บาท
30 บาท
30 แต่ใดล่ะเด้ ถุงหัวอาหาร นี่ครับพี่น้องครับ ถอดปากมันนำครับ นี่ บัดทีนี้เวลาใส่ครับ ถอดง่าออกด้านหนึ่งนะครับเด้อ นี่เด้อครับ ถอดออกด้านหนึ่งสิครับ นี่เห็นบ่ แล้วก็เอาหัวอาหารใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดไว้ครับ บัดทีนี้ นี่ ปิดไว้คือเก่าครับพี่น้อง พร้อมใส่นะครับ แบบนี้ เอาไปวางลงกับพื้นเลย นี่ครับ เดี๋ยวพาไปใส่ครับพี่น้อง มื้อนี้ เดี๋ยวพาไปใส่ครับ เดี๋ยวใส่อันเหยื่อซุมนี้ก่อนนะครับ สองอัน เอ้า พี่น้องครับ บาดทีนี้ ไปเดิน แล่นไกลตัวนี้ แล่นเว้ย แล่น โอ้ย ง่ายยังรุดวะ จักโลครับ ครึ่งโลบ่ หมดแล้วครับพี่น้อง ตั้งไว้ก่อน นี่คือบ่อนที่เฮาสิใส่ครับนี่ หม่องนี้คือเก่าครับ มาบัดพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาลงไปทีละอันเลยนะครับผม เบิ่งอันแรกของเฮาก่อนนะครับผม นี่ก็คือตุ้มดักกุ้ง ทำจากตะกร้า จักสิเป็นจั่งใด มาดูนำกัน นี่ครับ วางลงไปเลย วางหม่องจั่งซี้ล่ะพี่น้องครับ ค่อยๆ ให้น้ำมันซึมลงไปบัดทีนี้ <laughs> ซึมง่ายบ่แล้วบัดนี้ เอา นี่ลงไปแล้วพี่น้อง ลงไปแล้ว นี่ แบบนี้ครับ มันพยายามลอยอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวต้องหาหยังใส่ <laughs> ต้องหาหยังถ่วงแล้วครับพี่น้องครับ มันลอยนะครับ เดี๋ยวหาก้อนหินก้อนหยังใส่ทับลงไปนะครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ พอแล้วนะครับ บ่ทับหลายแล้วครับพี่น้องครับผม เดี๋ยว เอานี้ลงไปนำครับ ล้างหินดีๆ ก่อนครับ วางลงไปครับ ประมาณนี้ครับ บ่ต้องทับหลายครับ พะแยงเฮาสิขาดครับพี่น้อง แบบนี้ครับ ประมาณนี้ครับ พี่ทางเข้าเฮานะครับ ใสติ่งหลิงเลยพี่น้องครับ เข้าหกทางครับ เลือกเข้าเอาเลยครับ สำหรับกุ้งนะครับ ต่อไปเฮาก็สิปักไม้ครับพี่น้องครับผม นี่ปักไม้ไว้ข้างใดข้างหนึ่งเนาะ นี่ครับ นี่ปักไม้ไว้ ปักไม้ไว้ เอ้า มันคือบ่อยู่วะ เอ้า เดี๋ยวจั่งปักไปใส่อันต่อไปก่อน ให้พี่ให้น้องได้เห็นนำกันครับ นี่ครับ วิธีการใส่เนาะ ส่วนมากที่บ่ค่อยได้ถ่ายวิธีการใส่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ เนื่องจากว่าเวลาใส่มันบ่คือเวลายามนะครับพี่น้องครับ ยามใส่มันค่อนข้างสิยากนะครับ ค่อนข้างสิต้องละเอียดกว่านะครับ ส่วนยามยามก็คือดึงปั๊บดึงปั๊บนะครับ ยามใส่นี่จำเป็นต้องสองมือครับพี่น้องครับ ก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ เนื่องจากเซียนกุ้งก็ถ่ายผู้เดียวครับพี่น้องครับ บ่ค่อยมีไผมานำ <laughs> เอ้า นี่ครับ ก็ค่อยๆ เฮ็ดไปนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ วิธีการใส่ก็แบบง่ายๆ แบบนี้เลยครับ วางลงไปแล้วก็ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ บ่มีหยังมากมายครับ แล้วก็จัดสถานที่ดีๆ ครับ ให้มันทำเลดีๆ จักหน่อย แล้วก็ถ่วงหัว บ่ให้มันลอยนะครับผม นี่ ประมาณนี้ครับ ต่อไปเฮาก็สิไปใส่อีกอันหนึ่งฝั่งนั้นครับ หม่องใดมันสิใส่ง่ายมันก็ง่ายครับ วางเล่นๆ ไป หัวๆ ไป มันก็ลงละนะครับ ถ่วงไว้จักหน่อยครับ บ่ให้มันลอยครับ นี่ แจ๋ว โอเค พี่น้องครับ เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นเช้าครับ ผลงานสิเป็นจั่งใดของเฮา สิราบรื่นสมบูรณ์ขนาดใด เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นเช้าครับ สวัสดีครับพี่น้อง ยามเช้าครับผม มื้อนี้เฮามายามตุ้มนำกันครับผม เป็นตุ้มสี่เหลี่ยมของเฮา แล้วก็ตุ้มฝาชีที่เฮาใส่สามอันเมื่อวานครับ ฝั่งนี้ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกัน โอ้ พี่น้องครับ ป๊าด ป๊าด พี่น้องครับ แม่นเบิดเลยครับพุ้นน่ะ ปื๊ด มึงเนี่ยครับ พี่น้องเห็นบ่ครับพุ้นน่ะ เป็นเงาครับผม ก็เห็นนำกันอยู่ครับ ว่าหั้นว่าสิย่างลงมาเบิ่งตกใจเลยพี่น้องเห็น ป๊าด พี่น้องครับ แม่นเบิดเลยครับ ป๊าด ขนลุกเลยครับ ป๊าด พี่น้อง อุ้ย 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 เอาหินออกก่อนครับพี่น้องครับ ยามนำกันครับ บัดนี้นี่ ป๊าด อันนี้ไม้ครับ เฮาปักไว้มื้อวานนะครับ เบิ่งครับ เบิ่ง โอ้ย พุ้นน่ะ ป๊าด ใส่ล่ะ ใส่ล่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้อง ปื๊ด ใส่ล่ะ พุ้นน่ะพี่น้องครับผม ป๊าด ทางในแม่ ป๊าด แม่นเบิดเลยพุ้นน่ะ ป๊าด ถืกคักถืกแน่เด้อวะ พุ้นน่ะพี่น้องครับผม โอ้ย เบิ่งจากพะแยงมันอาจจะบ่ชัดปานใดนะครับ เห็นบ่พี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ แม่นเบิดเลยครับ เฮ็ดจั่งใดวะ จั่งสิเห็นชัดๆ พี่น้อง เห็นชัดอยู่เนาะครับเนาะ พุ้นน่ะ แม่นเบิดเลยครับพี่น้อง พุ้น โอ้ย ป๊าด ของแท้อีหลีว่ะ ผ่านพี่น้อง ผ่าน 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 แบบนี้สูตรนี้นะครับ โอ้โห สุดยอด ป๊าด มาตรฐานอีหลีว่ะ อุ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งอันต่อไปพี่น้องครับ ถืกแต่ตัวใหญ่ๆ เบิ่งพุ้นน่ะ โอ้ย ผ่านครับพี่น้อง ผ่าน ผ่าน ไปเฮ็ดใส่เลยครับพี่น้อง มันฐานใหญ่ครับ มันแหมบนำ มันแหมบนำ ลงพื้นนำครับพี่น้อง เบิ่งอันนี้ครับ โอ้ พุ้นน่ะ อันนี้ก็ถืก เพราะอันนี้บาดนี้ เอา โอ้ อันต่อไปครับ ปวดซ้อนตานี่ไหมพี่น้องครับ พุ้นน่ะ อันต่อไปครับ ง่าหลุดบ่ หันง่าบ่หลุดก็ถือว่าหมาน โอเค หมานครับพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด ฝาซีก็บ่ใช่ย่อยนะครับ เป็นทางใน แต่ว่าอันนี้แหม ผมคือติดใจอันนี้แท้ ป๊าด พี่น้องครับ มันแหมบลงพื้นเนาะ พวกเนี้ย ลักษณะคือมันแหมบลง มันติดพื้นครับ แล้วก็ง่ามันหลาย ง่าหกทางครับพี่น้องครับ ก็เลยถืกหลายจักหน่อยครับ ผม ปู๊ด พุ้นน่ะ แม่นเบิดเลยครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เอา เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง เมื่อวานเฮายำ เฮาใส่ฝั่งนั้นนำประมาณห้าอันหกอันนี่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับผม พุ้นน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับ พี่น้องครับ นี่คืออีกฝั่งที่ผมได้ใส่ไว้นะครับพี่น้องครับผม พุ้นน่ะ สองอัน หม่องนี้สองอันครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งนำกันครับ ไปชมผลงานของเฮา เดี๋ยวขออนุญาตซาวหยงซาวใหญ่ยังไงครับ ทางนี้มันสั้นครับพี่น้องครับผม เอื่อย เมินคือเมินเลยเด้อครับทางนี้ ตกคือตกครับ ตกเป็นตกนะครับทางนี้ เอา ขออนุญาตเปลี่ยนมือ มา อุ้ย อีหยังวะ โคโลอยู่ โอ้ ท่อนไม้ เอาไว้นี่ละ ให้บักหอยมันจูบ โอ้ย โคโลอยู่ เอาพี่น้อง ตกใจเบิด เบิ่งนำกันครับ โอ้โหย ฝั่งนี้แฮงคักเด้อบาดนี้ เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ บ่เคยใส่จักเทื่อครับฝั่งนี้ บ่ค่อยได้ใส่ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยครับ บิ๊กเบิ้มครับพี่น้องฝั่งนี้ครับ แล้วก็หม่องพุ้นครับ เฮาบ่ค่อยใส่ปานใดครับฝั่งพุ้นครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ เบิ่งหลังนี้ก่อนจั่งขึ้นนะครับ เอาไว้ก่อน หลังหนึ่ง หน่อยหันครับ มาเบิ่งหลังนี้ครับ อันนี้ ป๊าด ปื๊ด พี่น้อง คือมีแต่ตัวใหญ่ๆ แท้ ป๊าด ปื๊ด ใส่ละหั่น เอ้า มันคือบ่สะเด็ดน้ำให้ข่อยหั่น เออ พู้นน่ะ พี่น้อง แม่นเบิดเลยพู้นน่ะ โอ้โห มีตัวใหญ่ๆ ครับพี่น้องครับผม ห้าวพะลาเลย อุ้ย เดี๋ยวเฮาขึ้นไปก่อนครับพี่น้อง กุ้งเขาเต้นออกแล้วครับพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่เต้นออก อย่าเต้นออกแม่ นี่ เข้าไป ไปครับ ไปเบิ่งกันต่อไปครับ ตรงแก่ พี่น้องครับ ตรงแก่ของเฮานี่สองอันนะครับ โอ้ โอ้ มื่น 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 เอา เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันพี่น้องครับผม เบิ่งหลังนี้ก่อนเนาะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย อันนี้คือมีแต่ปลาถืก โอ้ย ปลาบู่ถืก บ่ต้องถามหากุ้งพี่น้อง ไปเบิ่งกันต่อไป คันปลาบู่ถืกบ่ต้องถามหากุ้งพี่น้องครับผม เซาก่อน เดี๋ยวมันสิตกน้ำ อุ้ย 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 เบิ่งครับพี่น้องครับผม อันนี้น่าจะหมานอยู่นี่ หนึ่ง สอง สาม ป๊าด พี่น้องครับผม มาตรฐาน เออ เออ เบิ่งครับ มึงเนี่ย ข้างใน โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับพี่น้อง ป๊าด ไป เดี๋ยวนี่อีกอันหนึ่งครับ เฮาไปเก็บให้มันเบิดแล้วจั่งไปเปิดเบิ่งอยู่บ้านนะครับผม ห้าหลังพี่น้อง ห้าหลัง จำได้แล้ว ทีแรกมันเป็นสี่ครับ พอแต่มายามเป็นห้า นะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งนำกัน เอ้ย อืด พู้นน่ะ อื้อ ขึ้นก่อน ถืกฮอดอีปูครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ ถืกฮอดอีปู อู้ พู้นน่ะ โอ้โห มาตรฐานเลยพี่น้องครับผม โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านนำกันครับ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงานการแสดงของเราแต่ละหลังแต่ละหลังนะครับ ก่อนอื่นเราเบิ่งตะกร้าสี่เหลี่ยมเราก่อนนะครับ เราสิเทให้เบิ่งครับพี่น้องครับผม เบิ่งครับ นะ อุ้ย หลายคักเด้ทางใน เอา เดี๋ยวเทออกมาเลยครับพี่น้องครับผม เปิดง่าด้านหนึ่งครับ โอ้โห ป๊าด พี่น้อง แม่นบ่นี่ คือได้ตัวใหญ่ๆ แท้บัดนี้ ป๊าด นะ ปื๊ด พู้นนะพี่น้องครับผม ป๊าด นี่คือผลงานการดักกุ้งจากตะกร้าสี่เหลี่ยมฐานใหญ่ครับพี่น้องครับ ป๊าด หมานกระดอกกระเดี่ยพี่น้องครับผม พวกเนี้ย โอ้ย เต้นออกมาเลยตัวหนึ่ง เอา เดี๋ยวเทเลยเบิ่งพี่น้องครับผม ป๊าด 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 ได้หลายแท้ ปื๊ด พี่น้องพวกเนี้ย พู้นนะ ออกหลังเดียวเด้นี่ อู้บ่เบิดบ่เบิด พอให้มันเบิดครับ โอเค เบิดแล้วครับพี่น้อง พุ้นนะ โอ้โห สุดยอดเลย very good สุดยอด สุดยอด ป๊าด มึงเนี่ย ประมาณ 300 กว่าตัวนี่ครับพี่น้องครับผม นี่หลายเด้นี่ บ่แม่นหน่อยเด้ครับ นี่หลังเดียว โอ้โห มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ เลยพี่น้องครับผม เบิ่งอะ พุ้นนะ โอ้โห เอา ไปเบิ่งอันต่อไปครับ แดดเริ่มไล่แล้วพี่น้องครับผม ต่อไปดูฝาชี ฝาชีกับหมานครับพี่น้องครับผม เบิ่งนะ โอ้โห มีตัวใหญ่เขาครับ พี่น้อง โอ้โห โอ้โห ป๊าด เอาที่ โอ้ มันมีส่ำนี้ มันมีหลายที่ข้างในพุ้นน่ะ ไหว เอา เบิดแล้ว มาดูอันต่อไปครับพี่น้อง ก่อนได้วะ บ่ พี่น้อง โอ้โห อันนี้ยังมีตัวใหญ่ๆ ครับ ป๊าด ฝาชีมีแต่มันๆ ครับพี่น้องครับ หมานทุกอันเลยมื้อนี้ อันเฮาเฮ็ดเองนี่ พวกเนี้ยพุ้นน่ะ อุ้ย แม่นเบิดเด้ข้างในพุ้นน่ะ โอ้โห เอา ดูที่ออกครับพี่น้อง เบิดไปล่ะ บาดนี้มาเบิ่งอันตุ้มน้อยของเฮาเด้บาดนี้ พวกเนี้ย อ๋อ พุ้นน่ะ ปื๊ด ฟังได้บุนี่ จำบ่ได้ มีห้าหลัง มันสิหมานทุกอันเนาะ เออ มีอันหนึ่งที่บ่หมานจำได้แล้ว อันที่มันถืกกัน บักไอ้ปลาบู <laughs> พี่น้อง อันนั้นสิบ่หมานกว่าหมู่นะครับ ป๊าด บ่ต้องใส่หลายเด้อบัดหน้านี่ ดูนี่ครับพี่น้องครับผม ป๊าด โอ้โห อันที่สามครับ อันนี้อันที่สี่ครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นไส้โตเก่าครับ แต่กินแรกๆ เลยนะครับผม แต่ว่ามื้อนี้หมานครับ โชว์เก๋าครับมื้อนี้ นี่ พุ้นน่ะ ถืกบักอย่างหลายเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆ พร้อม โชว์เก๋าครับ พี่ใหญ่ครับ ผลงานของเฮานะครับ ดักกุ้งด้วยตุ้มฝาชี แล้วก็สี่เหลี่ยมใหญ่นะครับพี่น้อง เฮ็ดเอาครับ ประดิษฐ์ สามารถเฮ็ดได้ทุกท่านทุกคนนะครับ กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ ไซส์ใหญ่ๆ ครับ ไซส์จัมโบ้ทั้งนั้นเลยนะครับผม เบิ่งเนี่ย เหมาะกับการเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีมากเลยพี่น้องครับผม นี่ครับ บ่แม่นไซส์น้อยๆ เด้อครับนี่ มีแต่ตัวส่ำอีก้อยพี้ครับพี่น้อง โอ้ มาตรฐาน นี่ไง เบิ่งขนาดไซส์กุ้งพี่น้องครับ นี่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง โอเคครับ ผู้ใดที่สนใจที่จะเฮ็ดตุ้มดักกุ้งครับ ด้วยตะกร้า หรือว่าฝาชีนะครับ ลองเฮ็ดเลยพี่น้องครับผม หม่องใดมีกุ้งอะถืกทั้งหมดเลยครับ เบิ่งเนี่ยพุ้นน่ะ โอ้ สี่เหลี่ยมของเฮานะครับผม มันเมบนำพื้นเนาะ อันนี้เนาะ นี่มันต่ำๆ เนาะ มันเมบไปนำพื้นครับ ได้บักอย่างหลายเลย อันนี้ก็หลายคือกันครับ หมานคือกันทุกอันครับพี่น้องครับผม ครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาพี่และน้องไปเพียงเท่านี้ครับ ขอตัวลาพี่และน้องไปกับกุ้งตัวใหญ่ๆ ครับ สวัสดีครับ